ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข้าวหอม Channel วันนี้นะคะ ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่า วันนี้บอกเลยว่า เริ่มมา อ่า คือใครที่อยากจะใช้คือต้องบอกว่าปกติใช้มาร์กนะครับทุกคนเราจะต้องเป็นแผ่นเนาะมันจะมีความแบบว่า เราต้องเอามือแบบจับแผ่นก่อนจะแบบโปะแผ่นให้ทั่วหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือมันลำบากมากแล้วก็มือก็จะเรียกว่าบางทีมาร์กมันเหนียวนะครับทุกคนตัวที่เป็นแบบพวกสารสกัดอะไรในมาร์กเงี้ยมันทำให้มือเหนียว ทีนี้ตัวเนี้ยมันช่วยลด วิธีนั้นก็คือเราใช้ตัวมาร์กเนี้ยถูวาดได้เลย ก็คือบอกเลยว่าพอเอาถูปุ๊บง่ายสบายแล้วก็สะดวกด้วยครับทุกคน ใครที่อยากจะจัดนะครับ
กดได้เลยนะ
วันนี้คือชิวๆเลย แล้วก็วันนี้เนี่ยตอนหนึ่งออเดอร์นะครับ ทุกคนใครที่จัดตัวนี้ไปเนาะก็จะได้รับนี่ เป็นตัวนี้สติกเกอร์นะครับ ทุกคน
เลือกได้เลือกได้อยากได้อันไหน
อ่าสามารถ ใช่อ๋อเลือกได้เป็นอย่างละอันใช่ไหม
ซื้อสติ๊กได้สติ๊กเลยค่ะวันนี้
เลือกได้นะครับ อ่ะอันนี้เป็นสติ๊กใครสะดุดบ้าง สะดุดเหรอ
ปกตินะ
ตะกร้าหาย
ฮะ
ไม่หายไม่หายค่ะยังปักอยู่
สี่สิบสี่ออเดอร์แล้วค่ะตอนนี้
โอ้ ต้องล้างออกไหม
ไม่ต้องล้างค่ะ
ไม่ต้องล้างคือมันเป็น sleeping mask stick ที่ไม่ต้องล้างออก
แล้วตื่นเช้ามา
ตื่นเช้ามาก็ล้างหน้าได้ตามปกติหน้าจะนุ่มเด็ก
อ้าว แล้วไหนบอกไม่ต้องล้าง
ถ้าเราทำอะไรน้องบอสเขาจะว่าเราไหมวะ
ต้องล้าง <laughs> มา อ่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า อ่า ทาทับเครื่องสำอางได้
ทาทับ ทาทับก็คือตอนกลางคืนเนี่ยเป็น sleeping mask stick ตอนกลางวันสมมุติว่าเรา
ครับผม
makeup แล้วเราสามารถเพิ่มความวาวบริเวณโหนกแก้มตรงนี้นี่ไงเพิ่มได้เลย
ครับ ใช้ได้กี่ครั้ง
ใช้ได้กี่ครั้งหมายถึงหนึ่งแท่งเหรอโอ้โหใช้ได้โทษนะ
ใช่
แท่งมันใหญ่มากประมาณสองเดือนน่ะ
ใช่คือเอา เอางี้เดี๋ยว เอาไออันที่ฝานี่มาหน่อยครับทุกคน
อ่ะได้เอาฝานั้นมาเธออันที่ฝาพังออกมาหน่อย
ฝาไอเนี่ยที่ ที่ดึงที่หลุดอะ
ใช่ที่น้องบอสทำพังอ่ะเอามาหน่อย
ปกติใช่ไหมทุกคน โอเค
อ่ะให้ดูนะว่าแท่งเยอะไหม
อ่ะเดี๋ยวดึงให้ดู
ทุกคนค่ะกดได้เลยนะตอนนี้ราคาดีและมีสติกเกอร์ทุกออเดอร์เลยนะคะกดเลยค่ะ
อ่ะนี่นี่
อ่ะดูดูเปิดเวลาเอาไปนะทุกคนทำแบบนี้ก่อนหมุนขึ้นมา
ดึงดีๆนะทุกคน
หมุนขึ้นมานิดนึงแล้วดึงตรงฝาครอบนี่ สิ่งที่บอสทำ
<laughs> นี่ มันใช้ได้นานมากทุกคน เห็นไหม คือจริงๆมันไม่ใช่อย่างนี้นะทุกคน จริงๆมัน มันคือฝาแต่ว่าดึงออกมามันจะเป็นอย่างนี้ เข้าใจไหม แต่ว่าอย่าไปหาดึงแรงนะครับทุกคน
บอสดึงแรง
ถ้าดึง
เจ็ดสิบหลอดสุดท้าย
เจ็ดสิบหลอดสุดท้าย
ในรอบนี้นะคะที่เปิดในรอบเดียวนะ
มา ก็จะประมาณนี้คือ <laughs> เห็นไหม มาร์คเขาแน่นมากตั้งแต่หัวยันไอ้นี่เลยเห็นปะ เต็มๆนะทุกคนไม่ใช่แบบครึ่งเดียวแล้วก็ไอ้นี่มานะ มามาโอเคใครที่อยากจะจัดนะครับตอนนี้นะครับกดตะกร้าได้เลยนะครับทุกคนตอนนี้ร้อยบ้านนะทุกคนตอนนี้ไปแล้วสามสิบกว่าบ้านโอเค กดได้เลยนะครับใครอยากจะจัดแล้วก็ได้รับสติกเกอร์ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าน่ารักมากคือต้องบอกว่า ดีมากๆเลยนะครับทุกคนแปะเป็นสติกเกอร์เห็นไหมมี เยลลี่มีหัว ก็จะมีประมาณนี้อ่า ใช้ก่อนหรือหลังครีมกลางคืนครับใช้
ใช้ก่อนนอน
ใช้ก่อนนอนครับทุกคน
ใช้ก่อนนอนแต่ว่าถ้า
สามารถทับครีมได้ใช่ไหม
ทับครีมได้แต่จริงๆถ้าสมมุติว่าจะไม่ต้องใช้ครีมใช้ตัวนี้แทนเป็นมาร์คไปเลย
ทับครีมได้เลย อ่าจริงก่อนนอนก็คือว่า
เป็น everyday mask ค่ะ
อ่ะจริงๆก็ก่อนนอนเช่นแบบใช้น้ำตบก่อนแล้วก็เอาตัวนี้ก็ได้ใช้มาร์กต่อใช่เพราะว่า
แต่จริงๆตัวนี้ใช้ตัวเดียวจบได้เลย
จบได้เลยไม่ต้องใช้ตัวอื่นใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งระหว่างวันก็ทาได้นะครับทุกคนแบบตอนแต่งหน้าหรืออะไรเงี้ยได้เลย อยากได้สติกเกอร์อยากได้สติกเกอร์จัดเลยครับตัวนี้คือ จัดหนึ่งได้สติ๊กหนึ่งแล้วก็จัดสองก็ได้สติ๊กสองคุ้มมากๆนะครับทุกคนเออ
เออ นั่นแหละ
ใครอยากได้อยากจัดนะครับจัดเลย ทาทิ้งไว้จนเช้าใช่ครับใช่ครับห้ามนอนนะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ห้ามนอนสินอนได้
อ๋อนอนได้
มันเป็น sleeping mask stick
โอเคโอเค
คือมันเป็นมาร์คที่ทำให้ง่ายแล้วก็พกพาใช่ค่ะ
ใช้ง่ายดีเนาะ ใช่ใช้ง่ายดีครับ
แล้วจะบอกว่าแบบนี้นะสามารถมาร์กได้ทั้งหน้าใต้ตาและสามารถใช้มาร์กปากได้ด้วยนะคะ
เอาเหรอ
ปากได้ด้วย
เอามา
ตะกร้ามันมันไม่หมุนใช่ไหมคะเดี๋ยวพี่ปักให้ตลอด
ใช่เขาบอกให้ปักตะกร้าด้วย
ปักราคาขึ้นแล้วค่ะกดเลยค่ะ
คือแล้วครับ มาครับ ควรมาทุกวันไหมควรมาทุกวันครับควรมาทุกวัน
ช่วงแรกถ้าอยากมาร์กทุกวันมาร์กได้เลยผิวแพ้ง่ายใช้ได้แล้วถ้ามาร์กอย่างต่อเนื่องผิวจะแข็งแรงมากนะคะ
หอมไหมหอมครับ
อุ้ยหอมมากอันนี้
หอมมากคือมาร์คเสร็จปุ๊บใครหอมหอมแน่นอน
ว้ายแล้วใครหอมอ่ะ
ใช่ ฮะ
ใครหอมอ่ะ
ก็พวกเครื่องในครัวอะไรเงี้ย
อืม
แบบพริกกระเทียมหอม
เราเรามีคนหอมไหม
ผมมีหอมแดงหอม หอมใหญ่อยู่
เนี่ย เนี่ยพิรุธชัดมากคุณผู้ชมดู
อะไรอ่ะ
เออ
อันนี้อะไรคดีเด็ดเหรอ มาครับ
ออเดอร์วันนี้นะคะกดได้เลยนะคะเปิดปลายทางให้แล้วรบกวนไม่ตีกลับ
น้องบอสช่วยเซ็นชื่อด้านหลังได้ไหมโอ้
เรามีพิเศษ
คือต้องบอกว่าเอางี้ก่อนอันนี้คือ Exclusive สุดๆแล้วสำหรับสติกเกอร์นะครับทุกคนแต่ว่า เดี๋ยวจะ spoil ไป ใครที่อยากได้อันนั้นมีแน่นอนแต่ว่ายังไม่ใช่กับสิ่งนี้
ถูก
อ่าแต่ว่าใครอยากได้สติกเกอร์จัดตัวนี้ไปได้รับแน่นอนนะครับทุกคน
จะบอกว่าวันนี้ถ้าใครซื้อสองชิ้นนะคะในตะกร้า TikTok แคมเปญ ห้าจุดห้า
ครับ
เนี่ยมีส่วนลดอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะซื้อสองชิ้นเพิ่มส่วนลดให้อีก
อืม
แปดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แปดเปอร์เซ็นต์
ก็จะเหลือ สามร้อยสามสิบสาม บาทต่อหนึ่งชิ้นค่ะจัดเลยค่ะ
อ่าสามสามสามนะครับทุกคน
ส่งฟรีนะจ๊ะ
ใช่ครับใช่ครับมามา อ่ะ ตอนนี้ run order อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะรันออเดอร์อยู่จะจะแตกไหมตะกร้าจะแตกไหมพูด
โอเค
ใกล้ละ
สวัสดีครับคุณยา เหลือกี่บ้านครับเหลือกี่บ้าน
กี่บ้านเดี๋ยวกี่บ้าน
เหลือเหลืออีกหกสิบค่ะ
เหลืออีกหกสิบบ้านนะครับทุกคน มาครับตะกร้าหายตะกร้าหาย
ไม่หายนะ
จริงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้นะทุกคนแป๊บนึงตะกร้าหาย
หุบขึ้นหุบลงมันตามระบบอยู่แล้วไงไม่หายไม่หาย มันต้องยกเลิกแล้วปักใหม่ยกเลิกแล้วปักใหม่
ล่างซ้ายล่างซ้ายไม่หายมาแล้วมาแล้วโอเค
มาแล้วมาแล้วให้ไวเลยกดให้ไวเลยค่ะ
มาแล้ว ตกใจเบิร์ด
คุณผู้ชมให้ดูเนื้อ ตัวไหนดีที่ให้ดูตัวนี้เหรอ
นี่ครับใช่ครับ
ตัวนี้นะคะให้ดูเนาะเนื้อมาร์กนะคะมันจะทำให้ผิว glow แบบนี้เลย glow ชุ่มแล้วก็นุ่มตัวนี้คุณสมบัติทำให้ผิวนุ่มชุ่มเด้งนะคะแล้วสามารถใช้ได้ทั้งหน้าใต้ตาแล้วก็ริมฝีปากคุณเจ้าของแบรนด์จะมาร์กให้คุณผู้ชมดูไหมล่ะ หน้าใต้ตาแล้วก็ริมฝีปาก
ใช่ได้เลย
ใช่ใช้หน้า
เปิดตัวเจ้าของแบรนด์เหรอ
ใช่ให้เจ้าของแบรนด์เขามาให้ดูแต่เนี้ยดูดิแล้วเราก็เอามือ
คนน่าจะอยากดูน้องบอสมากกว่า
เออจริงแต่ว่าน้องบอสก็แบบไม่ได้วันนี้เราจะทำให้น้องให้ดูนี่ดูนะคะผิวจะ glow นุ่มแบบนี้เลยกดก่อนกดก่อนตอนนี้เลยฉ่ำจริงฉันกำลัง
ฉ่ำมาก
ซึ่งตัวนี้มีสารสกัดก็คือฟูโกสกินเป็นตัวใหม่ล่าสุดใช่ไหมครับฟูโกสกินฟูโกสกินคืออะไรครับ
จะกด ใช่ ถูกต้อง
สาหร่ายสีน้ำตาล
เป็นสาหร่ายสีน้ำตาล
ใช่เป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งมันมีนิจูอยู่นิจูอยู่ก็คือ oil ยี่สิบชนิดซึ่ง oil เนี้ยไม่ทำให้เกิดสิวด้วย
อ่าเป็น oil ธรรมชาติ
อ่าใช่เป็น oil ธรรมชาติแล้วก็จะมี skin barrier ที่ช่วยเสริมสร้างเกราะให้ผิวหน้าของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นอ่าอย่างบอสอย่างเงี้ยเวลาไลฟ์สดบ่อยๆอ่ะก็จะเจอไฟใช
โดนไฟโดนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมค่รับ
ใช่อันนี้จำเป็นนะคะแล้วก็มีสารสกัดที่สำคัญเยอะมากเป็นสารสกัดนวัตกรรมใหม่นะ
ครับผม
นะคะพี่มีแฟนยังคะ
มีอะมีใช่ไหมล่ะ
เลิศคืออะไรอ่ะ
ฮะ
คืออะไรไหมล่ะ
ถามแม่แม่ผมได้เขารู้จัก
ฮัลโหลตะกร้าหายอีกแล้วเหรอ
มาแล้วค่ะขึ้นให้แล้วขึ้นให้แล้วจ้า
ใจเย็นๆนะคะคือระบบ
เจนะครับทุกคน
ระบบมันแบบมันระบบมันเอาตะกร้าลงไปไวอะค่ะกดไวๆนะทุกคนกดซื้อได้เลยนะคะ
ใช่กดได้เลยนะครับทุกคน
เมื่อไหร่ที่ตะกร้าหุบหายไปให้กดสีเหลืองๆรูปตะกร้าด้านล่างมุมซ้ายนะคะ
ครับผม
อ่า วันนี้คนดูเยอะมากกดเลยนะคะ
ใช่วันนี้คือทุกคนเข้ามาคือกดได้เลยนะครับไมล่าขาวมากไมล่าแม่แม่รู้จักดี โอนแล้วขอบคุณนะครับ
โอนแล้วขอบคุณค่ะอุ๊ยทุกคนโอนเลยเหรอเลิศอ่ะ
น่ารักอ่ะโอ้คุณแม่เขาแบบดี
วันนี้จัดจัดเลยนะครับต้องบอกว่าเป็น
support น้อง
มาร์คที่ดีไม่ใช่แค่อันนี้คือได้รับไม่ได้คุ้มแค่ อ่าสิ่งที่ทุกคนอยากได้นะสิ่งตัวนี้ที่ทุกคนได้รับไปนะครับใช้ดีแล้วก็ใช้แล้วใช้ต่อแน่นอนนะครับทุกคนตัวนี้เป็นมาร์คที่ใช้ง่ายๆใช้ง่ายมากคือผิวชุ่มเด้งนะครับในแท่งเดียวคือใช้ได้นานด้วยแล้วมาร์คตัวนี้คือแท่งยาวแท่งใหญ่ใช้ได้ยาวนานนะครับทุกคน
เลิศมากค่ะจัดเลยค่ะ
ใช่
ไปกี่ออเดอร์แล้วเหลืออยู่ห้าสิบบ้านสุดท้ายไหม
ห้าสิบบ้านครับทุกคน
ห้าสิบบ้านอุ้ยวันนี้นะช้าไม่ได้นะเราจะมาขายหน้าไม่ได้
พี่พี่แม่แม่มาเลยใช่พี่พี่แม่แม่ต้องจัดนะ ใส่แว่นแบบตาคืออะไรอ่ะ
จบเรียบร้อยสั่งสองชิ้นสติ๊กเกอร์สองชิ้นถูกต้อง
ขอบคุณครับ ถูกต้องใช่ครับ
ถูกต้อง
ได้รับต่อชิ้นเลย
ว่า ใช่แล้ววันนี้ถ้าสั่งสองชิ้นจะได้ส่วนลด
ใช่
แปดเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะคะ on top นะ
ครับผม
on top นะ
อ่า
สั่งเลย
สั่งเลยครับทุกคน ใครอยากจัดคือวันนี้แบบ Exclusive แล้วก็ใช้ใช้ได้ดีนะครับทุกคน แล้วแพ็กเกจคือสวยมากเห็นไหม น่ารักไหม สี เป็นชมพูแดงนะครับทุกคน กินได้ปะ
น่ารักด้วยเนาะแล้วก็
ซึ่งตัวอันนี้อันนี้มาร์กปากได้
ไม่แล้วทาปากได้จริงๆน้องเอาอันที่ยังไม่ได้ใช้ก็ได้แล้วหนูลองมาร์กปากดูก็ได้ค่ะ
ใช่ ผมลองเปิดแล้ว
ใช่เพราะหนูทำพังหนูเอากลับไปเลย
โอเค
หนูเอากลับไปใช้ได้เลย
แล้วเนี่ยแกะ
แล้วทำเขาพังนะเห็นไหมน่ะ หอมไหมหอมไหม
หอมครับหอม
ใช่ทาปากได้เลยเป็น oil นะคะที่ดูแลใต้ตาได้ปากได้ผิวหน้าได้ เป็นไงเป็นไง
แต่งหน้าเสร็จทาแล้วมันก็จะ
ใช้ยังไงมาเยอะมากเลยค่ะอธิบายหน่อย
ใช้ยังไงใช่ไหมคะใช้กับผิวหน้าเราเราอยากทำให้ดูเราเรามาให้ดูได้ไหม
ได้
มาเดี๋ยวเราเองเราเองเธอ
อ่าได้ครับมาครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวคุณตลาดมาให้ดูทุกคนค่ะเวลาเราจะมาก็คือสมมติว่าเราจะนอนล้างหน้าเสร็จให้เรียบร้อยไม่ต้องทาครีมอะไรก็ได้ใช้ตัวนี้เพราะตัวนี้มีสารสกัดบำรุงอยู่แล้วมาร์กแบบนี้เลยค่ะ
โอเค ครับ
นี่
อ่า
ทำแบบนี้เลยมาร์กอย่างนี้ใต้ตานี่ใต้ตาเนี่ยไม่แสบนะคะนี่วาดไปเลยอย่างนี้มาร์ก
อันนี้ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าไม่มีสี
ใช
คือ่สีมันอย่างบางตัวเป็นมาร์กเป็นสีเราบางทีแบบเราอยากมาร์กทิ้งไว้ทั้งคืนหรือแบบมาร์กอยู่แล้วกะจะออกไปรับของไปนู่นไปนี่ <laughs> มันก็จะหน้าก็จะเปลี่ยนสีแล้วทุกคน
แล้วน้องบอสรู้ไหมแท่งเนี้ยเราทำมาเพื่อตอบโจทย์ผิวหน้าใช่ไหมคะใครนี่เนี่ยดูดูดูผิวนี่ดูผิว
ครับผม อืม นุ่มไอ้ฉ่ำเลย
มันจะ ฉ่ำเลยได้กลิ่นหอมปะ
ใช่
แล้วเราสามารถมาร์กปากได้แล้วถ้า
มาร์กปากได้ครับ
อะไรนะคะ
อ๋อมีคนเมนต์ว่ามาร์กปากได้ไหม
มาร์กปากได้เลยเนี่ยค่ะไม่เหนียวค่ะตัวนี้จะทำให้ผิวชุ่ม
ไม่เหนียวครับไม่เหนียว
glow แล้วก็เอามือรูปนิดนึงนวดนวดเบาๆเหมือน oil เพราะ oil มันจะซึมเข้าผิวแล้วทำให้ผิวชุ่มชื้นสร้าง skin barrier สำคัญไปกว่านั้นคือใครที่มีปัญหาข้อศอกด้านมันใช้ได้ทั้งตัวคุณใช้คนเดียวอยู่แล้วถูกปะข้อศอกด้าน
เอาเหรอ
ได้หมดเลยบริเวณที่ด้านแห้งใช้ได้หมดทุกทั้งตัว
โดยเฉพาะควรเอาไปใช้กับหน้านะครับทุกคน
แต่ควรใช้กับหน้าดีที่สุดแต่อันนี้ดีมากนะใช้ต่อเนื่อง
ครับผมใช้กับหน้าที่สุด ผิวฉ่ำมากเห็นไหมใช่ผิวฉ่ำมากทุกคน
นี่ไงพี่จะให้ดูนี่จริงๆ
เห็นไหมอันนี้คือ พอมาร์กไปนะครับทุกคนก็คือผิวฉ่ำ
จริงกดเลย
ใช่
มาร์คทิ้งไว้ไม่ค่ะมาร์คแล้วนอนไปเลยค่ะ
ครับผม
แนะนำตอนมาร์คเสร็จแล้วนั่งแป๊บนึงทำนู่นทำนี่หวีผมอะไรไปเสร็จปุ๊บก็นอนได้เลยค่ะ
ใช่ฉ่ำจริง
สบาย จริงแล้วหอมด้วย
คุณตลาดแต่งหวานนี่
วันนี้คุณตลาดไปงานมาค่ะไปงานบุญก็เลยสวยนิดนึงนะคะ
ออกไปงานมานะครับเป็นชุดขาว
จัดเลยเออวันนี้แต่งหวานจริงปกติแต่งบอยเนาะ
แต่ สั่งแล้วค่ะสั่งแล้วขอบคุณครับ
สั่งแล้ว
ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่จากเราด้วยนะคะ